สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถสวยๆน่าใช้งานมารีวิวให้ชมกันนะคะ บอกเลยนะว่ารุ่นนี้เป็นรถ rare item และเป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลย กับ Honda Jazz GK 1.5S ค่ะ คันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ นี่คือรถที่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาน้องกิ่งเอามารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ รุ่น S นะจะเป็นตัวเริ่มต้นของตัว Jazz GK คันนี้เลย ปี 2019 นะคะ เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 96,000 กิโลเท่านั้น กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาท เครื่อง 1,500 เบนซินค่ะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ อันนี้คือโฉมหน้าของรุ่น GK เลยนะ แถมด้วยได้เป็นสีดำ สวยดุดันสุดๆเลยนะคะ ลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยทั้ง 4 วง กับราคา 399,000 บาท พี่ๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะ แถมทางร้านของเรายังมีรับประกันในเรื่องของโครงสร้างด้วยนะคะ ดูแลตรวจเช็คสภาพให้ 274 รายการด้วยนะคะ รถ 6 ปีแต่สภาพยังใหม่ยังสวยขนาดนี้นะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีละอองน้ำเข้านะ แถมได้ล้อแม็กไปด้วยนะคะ สวยๆ ไม่มีรอยแตกหักแตกร้าวเลย ไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาท สภาพตัวยางยังสามารถใช้งานได้นะคะ อันนี้คือรถพร้อมใช้เลยนะ ก่อนส่งมอบเดี๋ยวมีการปรับสภาพให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่นะ โครงสร้างไม่มีผิดรูป โช้คไม่มีรอยเชื่อมต่อ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม รอยแต้มสี QC ก็ยังอยู่ยังเห็นได้ชัดเลยนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะติดอยู่ฝั่งด้านแก้มด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เดี๋ยวให้ช่างเขาไปทำความสะอาดไปล้างให้นะคะ รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนเลย กับฟิล์มที่ติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้พร้อมเลยนะ บอกเลยว่ากับราคาที่ต้องจ่ายมาเนี่ย เราไม่ต้องเสียเงินทำอะไรเพิ่มเลย ภายในแถมได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดได้ด้วยสีแดง ปกติถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าใช่ไหม แต่คันนี้เจ้าของเดิมเขาจัดมาให้ครบทุกออปชันแล้วนะคะ มีทั้งจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มาให้ด้วยนะ ระบบแอร์ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ทางเราดูแลตรวจเช็คให้เลยก่อนส่งมอบนะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหักนะ สวยๆ ไม่มีรอยด่างนะแอร์แบ็กมีให้ด้านหน้าให้ตรงนี้เลยช่องแอร์นะคะ ไม่มีรอยหักนะ โครงสร้างเรารับประกันให้อยู่แล้วนะคะ นี่รอยแต้มสี QC ยังอยู่อยู่เลยนะคะ รอยแต้มสีเขียวๆเป็นของเดิมโรงงานเลยนะคะ ป้ายแผ่นเพจหมุดติดตัวรถแน่นหนาค่ะ ใครสนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ 0820726152 ร้านอยู่สุวินทวงศ์ 46 นะ เผื่อใครอยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านเนี่ยติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ 6,000 กว่าไม่เกิน 7,000 นะคะ แล้ว Honda Jazz เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์ได้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะเอารถไว้ใช้ขับทำงานนะคะ เป็นรถที่วัยรุ่นนิยมแล้วก็วัยกลางคนที่กำลังตามหาเลย รถที่เลิกผลิตไปแล้วก็จริงแต่อย่าลืมนะว่ารุ่นนี้เป็นของ Honda เรายังมีศูนย์บริการรองรับได้อยู่นะคะ แผงประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะ สภาพสวยๆเดิมๆค่ะ มีตัวล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ และยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลย คันนี้รถปี 2019 นะ เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 96,000 กิโลเท่านั้น ดีไซน์ทรงเท่ทรงสปอร์ตเลยนะคะ กับตัว Honda Jazz GK คันนี้นะ แล้วติดเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะ2จุด ติดสปอยเลอร์มาให้พร้อมเลย สวยถูกใจแน่นอน มาดูรถจริงได้ที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านเปิดทำการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ส่วนตัวน้องกิ่งค่อนข้างชอบเลยกับ Honda Jazz นะ เพราะว่าเวลาเราพับเบาะไปใช่ไหม เราจะเหลือพื้นที่วางของวางสัมภาระกว้างมากๆ เบาะเขาพับราบไปกับพื้นแบบนี้เลยนะ พื้นที่สม่ำเสมอค่ะ ไม่มีเป็นขั้นบันไดเลยนะคะ และยังได้เป็นเบาะหนังมาด้วยเลย เราไม่ต้องกลัวเลอะกลัวเปื้อนเลย ส่วนโครงสร้างหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะนะ รถไม่มีน้ำท่วมแน่นอน เรารับประกันให้นะ ตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวน โช้คไม่มีหลวมนะคะ สภาพใหม่พร้อมใช้เลย ราคาดีอีกด้วยป้ายทะเบียนเนี่ยได้ไปป้ายนี้เลยนะคะ 844 นะ เหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบนะ แทบจะไม่เห็นริ้วรอยหรือตำหนิในการใช้งานเลยนะ ปกติสีดำเนี่ยถ้ามีรอยขูดรอยแตกร้าวเนี่ย จะเห็นได้ชัดมากๆเลยนะเบาะทุกที่นั่งไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆ สนใจติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ เบอร์ 0820726152 นะเอารถสวยๆ สเปคเทพๆแบบนี้ไว้ใช้นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย เพราะเป็นของ Honda มีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศอยู่แล้ว ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ น้องกิ่งมีรถพร้อมส่งมอบนะ กับ Honda Jazz GK 1.5S ปี 2019 คันนี้ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น แถมฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกิน 7,000 เรทรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ มาเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย เพราะว่าซื้อคนเดียวได้ยื่นเอกสารไม่ยุ่งยากเลย โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0820726152 สำหรับวันนี้นะคะ น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดทักแชทหรือว่ากด Subscribe ไว้ได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ